มาแล้วค่ะพี่น้องมาแล้วค่ะ อีหยังเนี่ย มาแล้วเด้อจ้า โอ้ย วันนี้ที่รอคอย Google มาแล้วค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ ปี 2565 หรือว่าปี 2022 วันนี้เป็นวันแรกของปีนะคะ ปีนี้เป็นปีเสือนะคะยายนกก็มีของขวัญปีใหม่จาก YouTube มาฝากพี่น้อง ชาว YouTube ทุกท่านให้ชมแล้วก็ดีใจกับยายนกด้วยนะคะ คืออะไรนะคะ ก็คือ ตัวนี้ค่ะ Google AdSense นะคะ เมื่อวันที่ 16 ธันวาคม 2021 นะคะ ยายนกก็ได้รับ อะไรล่ะ อีเมลนะคะ จาก Google ว่าได้ส่ง Google AdSense นะคะ มาให้ยายนกแล้วเมื่อวันที่ 16 อาจจะเดินทางล่าช้าเพราะว่าโรคโควิดนิดนึงนะคะ ยายนกก็ได้ไปดูที่ตู้ไปรษณีย์ทุกวันเลยนะคะ ปรากฏว่ามาถึงตู้ไปรษณีย์ของยายนกเมื่อวันที่ 29 ธันวาคม ปี 2021 นะคะ ยายนกรู้สึกดีใจมากเลยนะคะ ที่ได้รับจดหมายตัวนี้ก็คือ ได้มาถึงครึ่งทางแล้วนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ของเราทุกท่านนะคะ ที่ให้การสนับสนุนให้กำลังแรงใจยายนกมาด้วยดีตลอดมานะคะ และก็ ยายนกก็หวังว่าคงจะได้รับการสนับสนุนการให้กำลังใจซึ่งกันและกันไปเรื่อยๆตลอดไปนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงครึ่งทางแล้วนะคะ ต่อไปในอนาคตจะเป็นยังไงนะคะ ก็ฝากกำลังแรงใจนี้นะคะ ให้ กับทุกๆท่านนะคะ ก็ ขอกำลังแรงใจนะคะ จากทุกท่านอีกเช่นเคยนะคะว่าหวังว่าปี 2565 ก็คงจะได้รับแรงใจจาก พ่อแม่พี่น้องชาวยูทูบเบอร์ของเราแล้วก็ FC ทุกท่านอีกเช่นเคยนะคะ รักยายนกน้อยๆ แต่ว่าขอให้รักนานๆนะคะ แล้วก็ ยายนกอยากจะขอบคุณอีก2ท่านนะคะ ก็ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะคะ ก็คือช่อง นานาเกาหลี KR นะคะ ซึ่งเป็นเพื่อนของยายนก อาศัยอยู่ที่ประเทศเกาหลีด้วยกันนะคะ เพื่อนคนนี้ได้เป็นคนที่ขยันขยอให้ยายนกเปิดช่อง YouTube นะคะ ทำให้ยายนกมีมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ ช่องนานาเกาหลีโคเรียนะคะ หรือว่านานาเกาหลี KR นะคะ ถ้าไม่มีเพื่อนก็ไม่มีวันนี้ของยายนกนะคะ และอีกช่องหนึ่งก็คือช่อง ครัวแม่เก๋นะคะ หรือว่าครัวแม่เก๋ channel ซึ่งเมื่อก่อนนี้เราไม่รู้จักกันนะคะ ก็มารู้จักกัน ตอนที่เราทำ YouTube นะคะ แม่เก๋ก็จะไลฟ์สดนะคะ ยายนกเกาหลีก็จะเข้าไป เป็นแขกขาประจำนะคะ ปูสาดนั่งรอเลยนะคะ นั่งรอหน้าฮ้านเลยนะคะ ก็ทำให้เราสนิทสนมแล้วก็รู้จักกันมาจนถึงทุกวันนี้นะคะ <coughs> ก็ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านด้วยนะคะ ที่ให้กำลังแรงใจ แล้วก็ให้การสนับสนุนช่องยายนกเกาหลีนะคะ และช่วงนี้นะคะยายนกเกาหลีนะคะ ก็ อาจจะไปหาเพื่อนช้าหน่อยนะคะ เพราะว่า เมื่อก่อนนี้ยายนกอยู่ที่บ้าน เพราะว่า พักรักษาตัว เพราะว่าป่วยนะคะ ก็ไม่ได้ไปทำงาน แต่ว่าช่วงนี้มีงานเข้ามานะคะ ยายนกก็สามารถที่จะทำได้ ยายนกก็เลยออกไปทำงานนะคะ ก็เลยทำให้ไม่ค่อยมีเวลาที่จะ ลงคลิปบ่อยๆเหมือน คราวที่แล้วนะคะ เหมือนปีที่แล้ว แล้วก็ไม่มีเวลาที่จะไปหาเพื่อน แต่ว่า ยายนกก็จะพยายามไปหาเพื่อนๆนะคะ ไปช้าแต่ว่าไปแน่นอนนะคะ เพื่อนๆท่านไหนที่มาบ้านยายนกแล้วนะคะ กรุณา ทิ้งที่อยู่ไว้นะคะ แล้วยายนกก็จะ กลับไปหาเพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะยายนกไม่ลืมนะคะ ที่ทำให้ยายนกมี มาจนถึงทุกวันนี้เดินมาถึงครึ่งทางแล้วนะคะ และอีกครึ่งทางนะคะ ถ้าเราไม่ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ เราก็จะไม่ถึงฝั่งฝันดังนั้นยายนกก็จะกลับไปหาเพื่อนนะคะ แล้วก็ยายนกก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะให้ความรักความเมตตากับยายนกอีกเช่นเดียวกัน เหมือนปีที่แล้วนะคะ ค่ะ และวันนี้เป็นวันปีใหม่นะคะยายนกก็ขอ อำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้นะคะ ก็ ขอช่วยดลบันดาลให้ ญาติพี่น้องยูทูบเบอร์พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆวัน กินข้าวเป็นอาหาร ไม่ใช่กินข้าวเป็นยา ไม่ใช่กินยาเป็นอาหารนะคะ ตัวนี้ก็คือสโลแกนของยายนก เพราะว่าไม่อยากจะให้เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องป่วยนะคะ เหมือนกับยายนกนะคะ ก็อยากจะให้ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆวันค่ะ คิดหวังสิ่งใดนะคะ ก็ขอให้สมดังมุ่งมา่ปรารถนานะคะ ยายนกก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ รักยายนกน้อยๆแต่ว่าขอให้รักนานๆนะคะค่ะขอขอบคุณค่ะ แล้วก็สวัสดีค่ะ ปีนี้ก็ รักกันเหมือนเดิมนะคะค่ะ สวัสดีค่ะ